เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่า อาหารทะเลอร่อยขนาดไหน สวัสดีตอนเช้านะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ฮาโกดาเตะนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปที่ตลาดปลา ที่นี่คือการทำประมงที่ดีที่สุด เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าที่นี่ การประมงของเขาเป็นยังไงบ้าง อาหารทะเลอร่อยขนาดไหน
หลายคนเมื่อพูดถึงญี่ปุ่นก็คงจะนึกถึงอาหารทะเลปลาดิบปลาแซลมอน ซาซิมิอะไรต่างๆนะครับ แต่ที่ฮอกไกโดขึ้นชื่อเรื่องปูปูตัวใหญ่ๆใช่ไหม
ปูครับ
แล้วก็อาหารทะเลสดๆ เพราะที่นี่เป็นเกาะอยู่เหนือสุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
หอยเชลล์
มีความอุดมสมบูรณ์สูงมาก และที่นี่ก็คือ
อะไรหลายๆอย่างเลย
ตลาดปลาที่ดีที่สุดของเกาะฮอกไกโดเลยนะครับ
มีลูกกินได้ด้วย
ที่นี่ฮาโกดาเตะ โดยสถานที่ที่ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ
เขากำลังต่อแถวกันอยู่
เราเรียกว่าตลาดปลาหรือศูนย์อาหารของฮาโกดาเตะนะครับ ที่ยืนต่อแถวกันอยู่ก็คือการตกหมึกในช่วงเช้านะครับ
ปลาหมึก
โอ้โห ดูสิครับ มาถึงก็ได้กินอาหารทะเลสดๆ
เราไม่ผ่านหน้า
คนต่อแถวยาวมากที่ญี่ปุ่นถือว่าเป็นระเบียบสุดๆเลยนะครับ แล้วอาหารอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็คือเป็นอาหารทะเลนี่คือหอยเชลล์อบแห้งนะครับ
หมื่นหก
ราคาก็คิดไว้แล้วกันว่า หนึ่งร้อย เยนคือ ยี่สิบห้า บาท บอกได้เลยว่า เหมาะสำหรับการเป็นของฝากนะครับ
ขึ้นรถก็ของฝากนะครับ
แต่ว่าผมขนกลับไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักของผมเต็มไปแล้ว
มาตลาดเช้าๆแบบนี้
ได้แต่พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมตลาดนะครับ
ของฝากคล้ายๆมหาชัยไหม
เรามาเดินชมตลาดเช้าด้วยกันดีกว่ากับ Don Explorer บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจมากกับการเห็นของแปลกๆใหม่ๆที่บ้านเราไม่มีขาย
อะไรเนี่ย อืมดูไม่ออกนะฮะว่ามันคือ
โอ้โห ดูปูสิคร
ใหญ่มาก
ับ โอ้ยน่ากินจริงๆ ผมสะดุดตากับร้านนี้เพื่อนๆ จริงๆอยากบอกว่าสะดุดกลิ่นมากกว่านะครับ เพราะหน้าร้านมีเครื่องปิ้งปลาหมึกบดปลาหมึกแล้วก็สับให้เรากินเลย บอกได้เลยนะครับ หวานจั๊วหวานจั๊ว เขาก็บอกว่าไปนั่งในร้านได้นะครับ แล้วที่นี่เนี่ยมีอาหารทะเลสดๆ สามารถชี้เป็นชี้ตายอยากกินตัวไหนก็ชี้ชี้ชี้ได้เลย หรือไม่อย่างนั้นก็เลือกแบบแช่แข็งก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่เขาเป็นแหล่งของฝากอยู่แล้ว แต่ว่าเราเดินทางไกลขอกินในร้านอย่างเดียวก็พอนะครับ
เป็นปูครับ 阿拉斯ก้าดูสิครับมีแค่ขามันอย่างเดียว
โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห ศอกหนึ่ง โอ้โห มาถึงที่นี่ต้องกินปูนะครับ สั่งปูย่างมาก่อน ดูใกล้ๆสิ
ทีแรกผมนึกว่าไม้แท้
น่ากินไหมครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ
เกอร์
แค่เห็นก็หลงรัก แต่เมื่อเข้าปากไป
ไม่ได้ใช้งานลืมลืม
อืม อร่อยจริงๆ อาหารก็เนื้อปูเป็นหลักนะครับที่นี่
อย่างกับเนื้อหมูเลยดูดิ
อาม อืม หวานอร่อยมาก
อร่อยมากแค่
ครับยัง
อะไร อะไรอร่อยปูอ่ะ
ปูครับ หลังจากนั้นเรามาชิมหอยเชลล์กันดีกว่าครับ เขาบอกว่าก็ขึ้นชื่อเช่นเดียวกัน อืม ดูสิครับ ดูใกล้ๆนะ เออ บอกได้เลยครับ ทริปตัวแตกกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
สตรอเบอรี่เหมือนของปลอมเลยอะ
ตอนนี้ก็มาต่อที่สตรอเบอรี่อีกแล้ว
สดมาก
เราก็แอบไปล้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ อืม
ต้อง
หวานมาก
ผมถ่ายแล้วเทียบกับโทรศัพท์
หวานสุดๆเลย
จะเห็นความใหญ่
ช่วงนี้ผมขอรวบรัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าคืนก่อนหน้านี้เราได้เดินทางไปท่องเที่ยวแถวนี้แล้วเจอนักท่องเที่ยวมาจากอิวาเตะครับ เขาก็แนะนำว่าเราควรจะกินอาหารเช้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับ เขาบอกว่าที่นี่อร่อยมาก ไม่พลาดครับผม เดินเข้าไปเลยเพราะว่าเปิดมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีเลยมั้งเนี่ย สรุปได้ว่าเมื่อมาถึงที่นี่อะไรก็อร่อย บ้านเมืองก็สะอาด ถึงแม้ว่าจะเป็นตึกเก่า แต่ก็สร้างความทรงจำดีๆให้กับเราได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Don Explorer ด้วยนะครับ แล้วผมจะพาไปเที่ยวต่อ แต่ไม่รู้ที่ไหนนะ Don Explorer